สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นป .2 วิชานี้นะคะก็จะมีหนังสือเรียน 2 เล่มนะคะ ก็จะมีเล่ม 1 และเล่ม 2 ตอนนี้เราจะเรียนหนังสือเรียนเล่มที่ 1 หน่วยที่ 1 ก็คือการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนอยากให้นักเรียนได้เตรียมหนังสือเรียนและสมุดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มเรียนบทที่1นะคะ การเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ เรื่องที่ 1 ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เรามาดูกันสิว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในบทนี้ นักเรียนลองสังเกตภาพที่คุณครูให้นะคะ แล้วมาช่วยคุณครูคิดว่าจะมีวิธีการจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้อย่างไร ทีนี้สมมุติว่าคุณครูให้ตะกร้า2ใบ นักเรียนจะมีวิธีการจัดเก็บสิ่งของอย่างไรนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูทำด้วยนะคะ ภาพเมื่อกี้นะคะ คุณครูก็จะมาแยกให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนนะคะ ว่าสิ่งของเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ภาพที่1นะคะ ภาพที่1ก็คือฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำที่นักเรียนใช้ล้างจาน ภาพที่2ก็คือตุ๊กตายางสุนัขนะคะ ภาพที่3ก็คือลูกเทนนิส ภาพที่4ก็คือลูกบอลสีฟ้า ภาพที่5คือหลอดพลาสติกที่ไว้สำหรับดูดน้ำนะคะ ภาพที่6ก็คือกรรไกร ภาพที่7ยางลบ ภาพที่8สีเทียนสีฟ้านะคะ ภาพที่9ลูกปิงปอง ภาพที่10ช้อนพลาสติก ภาพที่11นะคะ ที่หนีบผ้า ภาพที่12และ13คือตัวต่อของเล่นนะคะ ภาพที่14คือลูกบอลหน้ายิ้ม ภาพที่15คือผ้านะคะ ภาพที่16ก็คือไม้บรรทัดค่ะ ทีนี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะยังงงๆอยู่นะคะ ว่าไม่รู้จะตอบยังไงจะแยกยังไง แต่บางคนก็อาจจะแยกได้แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะให้เวลาคิดนิดนึง ว่าจะเอาสิ่งไหนไปไว้ในตะกร้าไหนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะกลับมาเฉลยนะคะเฉลยนะคะ เรามาดูกันคุณครูได้ตะกร้าที่1คือตะกร้าของเล่นนะคะ ตะกร้าที่2คือตะกร้าของใช้ ถ้าใครที่สามารถแยกได้แบบคุณครูเก่งมากเลยค่ะนักเรียน แต่ถ้าใครที่ยังแยกไม่ถูกนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนในหัวข้อต่อไปเลยค่ะ จากรูปนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตว่านักเรียนเห็นอะไรบ้างนะคะ ในสระน้ำแห่งหนึ่งเนี่ย เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ มีเต่า ปลา กบ ลูกอ๊อด แมลงปอนะคะ มีใครเห็นอะไรนอกเหนือจากที่คุณครูเห็นไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าข้อที่2 นักเรียนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับสัตว์เหล่านี้บ้าง ให้นักเรียนเนี่ยลองตั้งคำถามดูว่า นักเรียนอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรูปภาพนี้ อย่างเช่น อาจจะอยากรู้ว่าทำไมเนี่ยสัตว์เหล่านี้ถึงมาอาศัยอยู่ในบ่อน้ำนี้นะคะ ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนอาจจะบอกว่าทำไมแมลงปอถึงบินได้นะคะ ทีนี้เมื่อนักเรียนอยากรู้เรื่องเหล่านี้นะคะ นักเรียนก็จะต้องไปทำการค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ เมื่อนักเรียนได้ข้อมูลเหล่านั้นมานะคะ นักเรียนก็มาดูว่าสิ่งที่นักเรียนคิดกับข้อมูลที่นักเรียนได้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหาคำตอบว่าสิ่งที่นักเรียนรู้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสืบเสาะหาความรู้หรือไม่นะคะ เราจะมาศึกษาต่อในหน้าที่2นะคะ ของหนังสือวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่2ค่ะ แล้วเรามาดูพร้อมกับคุณครูนะคะ โรงเรียนบางแห่งเลี้ยงไก่ไข่เพื่อนำไข่ไก่มาทำเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน บางวันอาจได้ไข่ไก่เป็นจำนวนมาก ทำให้กินไม่ทัน นักเรียนหลายคนเสนอว่าควรนำไข่ไก่ไปขายเพื่อนำรายได้มาซื้อของที่จำเป็น แต่มีปัญหาว่าจะตั้งราคาในการขายอย่างไร เพราะไข่ไก่แต่ละฟองมีขนาดไม่เท่ากัน ลองคิดดูสิว่าถ้านักเรียนจะต้องเป็นคนขายไข่ไก่ นักเรียนจะทำอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูภาพประกอบแล้วก็อ่านทบทวน แล้วก็ตอบคำถามในสไลด์ต่อไปเลยค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปจบไปแล้วนะคะ ครูก็จะมีคำถามให้นักเรียนตอบทั้งหมด 6 ข้อนะคะ แต่ก่อนที่จะตอบเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนความรู้เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งอาจจะไปอ่านในหนังสือหน้าที่2หรืออาจจะดูคลิปอีกสักรอบนึงนะคะ เพื่อความมั่นใจในการตอบคำถาม แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามโดยลอกโจทย์ แล้วก็ตอบคำถามทีละข้อทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ พบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ